กับสวัสดีนะครับพี่ๆน้าๆนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ อัปเดตให้พี่ๆน้าๆได้ชมกันหน่อยนะครับ นี่ประมาณนี่ก็วันที่เท่าไหร่19หรือเปล่านะครับ เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ วันที่18นะครับศุกร์ที่18เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ๆน้าๆได้ชมกันนะครับนี่ นะครับอยู่ด้านหลังผมเนี่ยครับ มีทั้งหมด ที่พร้อมยิงนะพร้อมยิงทั้งหมด13ท่าน นะครับ13ท่าน แล้วก็จะมี ท้ายเปล่าด้วยท้ายเปล่านี่ทั้งหมด9ท่านนะครับ ชุดนี้นะครับเพิ่งรอไม้นะครับไม้เพิ่งมานะครับ ไม้เพิ่งมา เพิ่งจะขึ้นรูปเสร็จนะครับเพิ่งขึ้นรูปนะครับแล้วก็ใสนะครับใสข้างบนนะครับ ก็ต่อท้ายไปแล้วชุดหนึ่งนะครับเพราะว่าไม้มาทั้งหมด2รอบนะครับไม้มาไม่พร้อมกันนะครับ เพราะว่ามันใช้เยอะนะครับแต่ละครั้งนะครับใช้เยอะ เดี๋ยววันนี้ก็จะอัปเดตให้พี่ๆน้าๆได้ชมนะครับที่ผมถืออยู่นี่คือเป็น ลำนี้เป็นไอทรงไอคอมนะครับทรงไอคอมตัวนี้เป็นไม้กระพี้เขาควายครับนี่ เพราะว่านานแล้วนะครับหลายวันแล้วไม่ได้อัปเดตให้พี่ๆน้าๆได้ชมนะครับตัวนี้ ลูกค้าสั่งเป็นพิเศษนะครับไม้กระพี้เขาควายนะครับตัวนี้ นะครับลายแบบโหดมาก นะครับลายโหดมากนะครับตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นพิเศษนะครับสั่งเป็นกระโจมคอยาวนะครับ ตัวนี้สั่งกระโจมคอยาวนะครับรางเมตร20รางเมตร20นะครับแต่ ลูกค้าให้เลี้ยงกระโจมคอยาวนะครับ
สีละเรียบร้อย
ลูกค้าให้เลี้ยงกระโจมคอยาวนะครับให้ ไอ้ปลายกระโจมคอด้านหน้านี้ให้มันถึงปีกเลยนะครับให้ถึงปีกเลยนะครับตัวนี้ จะยาวเป็นพิเศษนะครับยาวประมาณ เกือบเมตร20นะครับเดี๋ยววัดให้ดู นี่ฮะ เมตร 20นะครับ ถ้าวัดจากตรงนี้คือเมตร 20กว่านะครับ เมตร 25นะครับยังไม่ได้ตัดนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้มันเหลือเมตร 20นะครับก็ต้องรอชุดรางมาก่อนครับ รอชุดรางมาจะตัดให้มันเพราะว่ามันเป็นรางเมตร 20ชัก70นะครับ ตัวนี้เลี้ยงกระโจมคอยาวเลยนะครับลายโหด นะครับลูกค้าสั่งทำพิเศษ แต่ถ้าเลี้ยงกระโจมคอยาวนี้มันต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับหนึ่งคือน้ำหนักนะครับ น้ำหนักต้องมาด้วยนะครับ <laughs> ว่าสองไม้นี่เป็นไม้กระพี้เขาควายคือเป็นไม้ที่หนักอยู่แล้วนะครับไม้กระพี้เขาควายนะครับ ว่าเป็นไม้เนื้อละเอียดนะครับเนื้อละเอียดเนื้อแน่นนะครับ ที่จะหนักคือหนึ่งนะครับกระพี้เขาควายสองชิงชันนะครับหนัก นะครับ พวกนี้นะครับรองลงมาก็จะเป็น นะครับประดู่แดงนะครับ รองมาก็ประดู่แดง นะครับ แต่ถ้าไม่ได้เลี้ยงนะครับแต่ถ้าไม่ได้เลี้ยงกระโจมคอยาวนะครับแต่ถ้ากระโจมคอปกติมันจะอยู่ประมาณนี้ครับเกือบครึ่งหนึ่งนะมันก็จะลดน้ำหนักตรงนี้ไปอีกนะครับ ถ้าเลี้ยงกระโจมคอยาวก็ต้องว่านะครับมันก็ต้อง น้ำหนักมันก็เป็นธรรมดานะครับตัวตรงนี้ผมใส่นะครับ 3.4 นะครับนี่ นะครับ ตรงนี้นะครับ 3.3 3.4 นะครับตัวนี้ 3.4 มี3เซน4 3เซน4มิลนะครับ 3.3 แล้วแต่นะครับ เพราะว่าผมใส่มือนะครับใส่มือ หนักอยู่นะครับกระพี้เขาควายนะครับ มันก็ต้องรอดูอีกทีนึงเพราะว่านะครับ ก็จะเซาะ เดี๋ยวจะเลี้ยงไอ้ตรงนี้ให้มัน เล็กๆนิดนึงนะครับจะได้เบาๆหน่อย เดี๋ยวพยายามกัดยังจะกัดลายออกอีกนะครับยัง เดี๋ยวพามาชมครับ เดี๋ยวพาไปชมกันครับผม นี่ครับ ให้ดูลายมันใกล้ๆหน่อย กระพี้เขาควายลายจะเป็นแบบนี้ ครับนี่ กระพี้เขาควาย ประมาณนี้ครับ นี่เป็นประดู่นะครับนี่ประดู่ยกยิงนะครับ ที่ลูกค้าสั่งนะครับนี่ ครับประดู่ แดงๆเลยนะครับ สวยๆแก่นล้วน แล้วก็ กำคอล่องนิ้วนะครับ ชุดนี้ไม้เพิ่งมาเมื่อวานนะครับไม้เพิ่งมาเมื่อวานนะครับผมก็เพิ่งตัดนะครับเพิ่งตัดแล้วก็ นะครับไม้สวยครับชุดนี้นะครับ ไม้สวยนะครับไม่ค่อยมีรอยตะปูนะครับรอยตะปูไม่ค่อยมีนะครับรอยตำหนิไม่ค่อยมี นะครับ ไม้สวยอยู่ครับชุดนี้ นะครับนี่ นะครับยกยิง นะครับตัวนี้จะเป็นลายเสือออกลายเสือนิดนึงพวกนี้ สวยครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไอคอมนะครับไอคอมประดู่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นกำคอล่องนิ้วไม้สักตัวนี้ลูกค้าสั่งแต่ท้ายเปล่านะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ นะครับผมต่อท้ายเรียบร้อยแล้วชุดนี้ไม้มาก่อนนะครับต่อท้ายแล้ว นะครับแล้วก็นี่ไม้ขนุนนะครับ สีเหลืองทองเลยครับ สีเหลืองทองเลย สวย นานๆทีจะได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า ไอหลายวันนะครับจะอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับได้รับชมทีหนึ่ง นี่ครับ กำคอล่องนิ้วนะครับขึ้นรูปต่อท้ายนะครับตัวนี้ยังไม่ได้กัด เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อท้ายกัดเก็บรายละเอียดนะครับขัดขึ้นรูปให้นะครับ กำคอล่องนิ้ว ชุดนี้กำคอล่องนิ้วจะเยอะหน่อยนะครับลูกค้าสั่งมาครับไม้มีแต่สวยๆนะครับชุดนี้เป็นประดู่แดงสวยๆไม่ค่อยมีตำหนินะครับ ประดู่แดงสวยๆเลยนะครับชุดนี้ แล้วก็ประดู่แดงลายด้วยครับนี่ลายสวยด้วย ตัวนี้ของคุณพี่ของพี่นบนะครับนี่ของพี่นบนะครับนี่ เพราะว่าตัวนี้พี่แกให้เซาะเป็นร่องรางไม้ นะครับ ตัวนี้ เป็นร่องรางไม้นะครับตัวนี้ นี่ลายสวยอยู่นะครับลายเป็นวนๆนะครับนี่ตรงนี้ ถ้าฝังรางไม้นะครับขนาดมันจะใหญ่กว่าพวกรางอลูมิเนียมเห็นไหมครับ นะครับไอ้ตรงนี้มันจะอยู่ที่ 3.8 นะครับถ้าเป็นรางไม้มันจะอยู่ที่ 3.4 นะครับ เพราะว่าไม้ฝังไม้เพราะว่าไม้มีรางที่ขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นใจไม้นะครับนี่แต่อุดไปแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ากัดเวลากัดขึ้นรูปอะไรไม่เห็นหรอกนะครับอุดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับนี่ครับสวย ไม้ชุดนี้สวยครับผม นะครับรอยตะปูไม่ค่อยมีเยอะนะครับรอยตะปู รอยตำหนิไม่ค่อยเยอะนะครับมันจะมีเล็กๆน้อยๆนะเป็นไม้เก่า นะครับเป็นไม้เก่า ดูนะครับนี่ลายประดู่ สุดยอดครับผมกำคอ โคตรโหด นะครับ ลูกค้าที่สั่งทั้งกำคอนะครับพร้อมยิงทั้งท้ายเปล่าก็อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวจะเร่งให้ทันสิ้นเดือนนะครับชุดนี้เพราะว่าทีแรกว่ากะว่าจะส่งประมาณ วันที่20นะครับกะให้มันได้ส่งแต่มันไม่ทันส่งนะครับ ตัวนี้ผมชอบตัวนี้ นะครับมันจะมีกระพี้นี่มันอยู่ใกล้กับกระพี้ลายมันจะเยอะ สวย ก็นี่นะครับ แล้วก็นี่พระเอกของงานนะครับนี่ พระเอกของงานนี้ไม้มะลิดครับ ตัวนี้ ยอดนะครับตัวนี้ ไม้มะลิดนะครับ ปิดท้ายนี่เป็นกระพี้เขาควายนะครับผมเห็นลายมันเยอะนะครับลายตรงนี้มันเยอะก็เลยเอามาปิดท้ายนะครับ นี่เป็นไม้มะลิดนะครับขึ้นรูปไว้อยู่ครับ นี่ นะครับเป็นมะลิดตัวนี้ นะครับ จะเห็นรูเล็กๆนี้เป็นรูมอดนะครับรูมอด นะครับรูมอดเดี๋ยวผมอุดให้นะครับ เดี๋ยวอุดให้เนียนๆเงาตาแตกนะครับลงสี <laughs> รับประกันนะครับ เงาตาแตกแน่นอน นี่ เดี๋ยวพามาชมท้ายที่ลูกค้าสั่ง นะครับนี่ตัวนี้ส่งร้านค้านะครับส่งร้านค้าที่อยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วลูกค้าก็จะมารับนะ ให้ดูนะครับ ผลใกล้กันเลยเป็นเม็ดๆเลย นะครับ มือสอดนะครับหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เป็นประดู่นะครับ นี่เป็นประดู่ส้มนะครับตัวนี้ นี่มือสอดนะครับ มันก็จะประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ประดู่ส้ม นี่ประดู่แดง นี่ครับประดู่แดง นะครับ ประดู่แดง นะครับนี่ ประดู่ มันก็หน้าตาประมาณนี้นะครับนี่เป็นท้ายสักนะครับนี่ ท้ายสักตัวนี้เป็นสักขี้ควายนะครับอันนี้ สักขี้ควายก็หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลยครับดำๆเนี่ย เป็นท้ายสัก เดี๋ยวรอชมครับเดี๋ยวประกอบตัวนี้ มีสี่ท้ายนะครับ ห้าท้ายครับห้าท้าย อันนี้ดีทำอะไรครับ
โอ้ยลูกมองลูกมอง
<laughs>
ทำลูกมองอยู่ ไม่มีเงินซื้อตะกั่ว
มองทุ่ม มองลูกนักครับนี่ ตะข่ายลูกขึ้น นี่ นะครับเอาไปใช้ได้นะพี่น้องนะนี่ แบบนะนี่ ลูกหนัก <laughs> เอาเวลาปลาอีไทย <laughs> นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่ๆนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับขัดขึ้นรูปเสร็จเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับรูปทรงมันนะครับแต่ละทรงแต่ละอันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆนะนะครับที่เข้ามารับชมนะครับติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้พี่ๆนะได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ผมรับ งานรับแต่รางอลูมิเนียมนะครับรับแต่รางอลูมิเนียม รางไม้ยังไม่ได้รับนะครับเดี๋ยว รอเครื่องมือครบก่อนนะครับ รอเครื่องมือครบก่อนเดี๋ยวค่อยรับนะครับ ตอนนี้รับแต่รางอลูมิเนียมนี่ผมก็โอ้ปวดหัว <laughs> นะปวดหัวก็บานแล้วผมนี่ ทำไม่ทันลูกค้านะครับทำไม่ทันลูกค้าเพราะว่าลูกค้าสั่งมาทั้งท้ายเปล่า นะครับแต่ตอนนี้นะครับถ้าลูกค้าอยากได้ท้ายเปล่าก็รีบๆสั่งมาก่อนนะครับไม่งั้นผมจะปิดรับคิวแล้วนะครับ ว่าคิวมันเยอะแล้วนะครับคิวมันถึงเดือนเมษานะครับ สิ้นเดือนเมษาแล้วนะครับท้ายเปล่า นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ